ครับผมเสี่ยนิรนามครับมื้อนี้มาติดตามพ่อโยครับพ่อโยเพิ่นฝันแม่นครับฝันต่องวดครับ ฝันต่องวดจากวันที่3ครับเพิ่นฝันเห็นเลข6โตครับ มื้อนี้ก็เลยมาติดตามให้ครับผม เสี่ยนิรนามมาติดตามพ่อโยให้นะครับเด้อมื้อนี้ครับเห็นโตแล้วครับเพิ่นมารับเหมาอยู่วัดนี่นะครับแม่พ่ออยู่วัดพอดีครับผม จังใดก็จากฮู้จั่งใดก็เสี่ยนิรนามอยู่ไปติดตามให้นะครับเด้อจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทั้งช่องให้ทั้งทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับพ่อ
ครั
บ
ครับสวัสดี
ับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับพ่อโยครับ
ทุกคนโชคมันท่านวานเด้
ยต่อไป
ครับผม
ออย่าหมันคนเนี้ยร่ำรวยร่ำรวย
สิได้เอิ้
ครับ
เสียโย
นเสี่ย
เสียโยได้บ่เนี่ย
สิได้จักล้านกว่าค่ะงวดนี้กะว่า
กาว่าซื้อไว้แล้วขั้นเป็นจังบุญจังกุศลนี่หลีกาประมาณ18
ค่ะ
ล้าน
ได้มาไปหาลอตเตอรี่ไปพอ้
โอ
ซื้อล่ะ
ไปเจ้า
โอ้พ่อได้หกตัวเลยครับ
อะไรหกตัวแล้ว
ไอ้ยา
ฝันว่าฝันหมดเลขฝันหมดฝันเอาฝันมาไหนบอกให้ฟังดูพ่อ
ฝัน ฝันว่ารัชกาลที่10เพิ่นเอาเงินมาให้
ครับครับผม
อืม
อืม
เอาเงินมาให้แล้ว มันเป็นตัวเลขของเพิ่น
ครับผม
มันเป็น800101นี่สินะ
ครับผมครับผมอืม
หกตัว
ก็เลยว่าแต่ว่าบ่เป็นเงินเด้
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นเอาเงินมาให้บ่แม่น
ครับ
อืม
มันเป็นตัวหนังสือเขียนเส้นมาแบบเป็นหนังสือ
โอ
ลายลักษณ์อักษรเท่านี้มา
้ครับผมครับผม
โอ้เป็นตัวหนังสือให้เลยใบเส้นให้เลย
นั่นล่ะ แม่น
คันคือสิเฮ็ดหยังกว่าค่ะ
ว่าเพิ่นจะขอทำบุญทำกุศลแล้วเท่าล่ะ
ครับ
สิสร้างวัดได้บ่ค่ะ
สร้างวัดสร้างว่าสร้างศาลากับเรือหน่อทีมงานเฮ็ดซอืย
อ ม
ครับครับ
นี่นะ
ฝันนอนอยู่บ้านหรือนอนอยู่วัดพ่อ
นอนอยู่บ้านตัว
โอ้นอนอยู่บ้านครับ
แม่น
รถขนศพเป็นจั่งใดค่ะ
รถขนศพเดี๋ยวนี้ข้าทีมงานก็บ่ว่างคนก็บ่ใครตาย
ครับ ครับ แต่ว่าฝันโดดไหมครับนี่ฝันโดดไหมที่ว่าฝัน
คนก็บ่ตายก็บ่ได้ไปแก้
พ่อโยอันฝันโดดไหมครับที่ว่าฝันเห็นเลข
อืม
วันในวันที่3ที่ช่วงวัง
หกตัว
ที่สิ้นเดือนมาหัน
อื
อ๋อฝัน
ครับ
ม
ต้องวัด
ต่องวดเลยมั้งครับอืม
ครับผม
บัดนี้ก็เลยไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วจักใบค่ะ
เขามาขายไพ่เอาเนาะเอาเนาะ
อ้อเนาะ
มา
โหเขาไพ่เอาเนาะเอาเนาะมา
แล้ววันนี้แม่บ้านก็เลยว่าโอ้ยข่อยซื้อน้ำเจ้าไว้ก่อนสั้นซื้อรถเฒ่าก็เลยว่า
ครับผม
ครับครับ
นี่ถ้าเป็นเจ้าบุญเจ้ากุศล
ครับ
อ่า
ค่ะ
ก็ซื้อไว้ไปซื้อไว้แล้วโอ้ย
อันพ่อโยเอาใบลอตเตอรี่มานำบ่เขาอยู่บ้านมันบ่ครับ
บ่
ได้
อยู่บ้าน
ได้เมียนแล้ว
ยายเมียนแล้วตอน
ยายเมียนแล้ว ยายเสียผัวมาอยู่
อืม
ไอ้ยา
ฉันเราเสียงนะเขาดีชิมชิมเขาชิม
เออ
ตัวไหนก็พ่อโยที่พ่อโยไอ้ฝันว่าได้หกตัวนะครับผม
ฝันว่าได้พบตัวราชการที่ 10เพิ่นว่าเอาเงินมาให้แต่ว่าบ่เป็นตัวเงิน
ครับผม ครับ
บ่เป็นเงิน
แต่บ่เป็นเงิน
จะเป็น
ครับ
เพิ่นเขียนใส่กระดาษมาให้เป็นตัวเลข
ตัวเลข
โอ้
ก็จำได้สำนึก
เอาย้ำด้วยครับตัวใดก็ครับผม
800101
ฟังเอาเด้อพี่น้องไอ้พ่อโยเพิ่นบอกแล้วครับผม
คือ ตั้งแต่ที่เราทำคลิปแรกเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ก็ยังไม่มีเพิ่มเติม
ฝัน
ไม่มี
คือยืนพื้นคือตัวนี้
อีกว่า
ตัวนี้
ไม่มีฝันเพิ่มบอกว่า
ไม่มี
โอ้ก็
ไม่มีเลย
มิดออดตอด
คือว่ายังชอบตัวนี้ละ
ครับผม
ไม่เปลี่ยนใจ
ไม่เปลี่ยนใจ
ครับ
บ่มีเพิ่ม
โอ้
บ่มีเพิ่ม
แต่ว่าพ่อไปหาหกตัวนี่ได้ถือว่าเก่งนะครับผม
โอ้ยหายากเลย
อ่า
ยากเลยดิ
ครับ
อืม
จำได้แม่นยำมองสมองในวันมันธรรมดา
อืม
ฝัน
เด้
โอ
ตรงก่อนนะพ่อโยเนาะ
ต้อนวันที่3ที่ผ่านมา
ครับ
ครับผมครับผม
ส่งใช้ไปบ้านก่อนเด้อ
อืม
800101
ครับ
ค่ะ
เออ
800101
แล้วก็ทีนี้เราตัดเล่นเอา
ครับผม
ครับผม
ถ้าอยากตัดตัดเล่นเอานะพ่อเนาะ
ครับผม
อืม
โอเคโอเค
ค่ะ บัดนี้พ่อโยนี่คือมื้อนี้มาเฮ็ดหยังก่อค่ะมาทำบุญ
ครับ
เฮ็ดหยังคะนี่
ผมมาสร้างงานต่อกุฏิให้เจ้าอาวาสเพิ่น
โอ้
ครับ
ต่อกุฏิเจ้าอาวาสผมเป็นผู้รับเหมา
โอ้ โอ
ครับ
เป็นช่าง
้ครับผม
ครับ
เฮ็ดได้เบิดตัวค่ะนี่
เฮ็ดได้เบิดทุกอย่าง
ป๊าดไม้ยูคาก็ขาย
ได้ มาอยู่ข้ากะขาย
ครับ
อ
ไปืหาสีเขากะสี
ม
ครับ
แจคนเสียชีวิตไปไม่รู้กะแจ
โอ
ขอแจ้ฟรี
โอ
ท้ำบุญทำกุศลในวัดว่าก็ทำ
ครับ
ครับ
ราคาบ่ได้เกี่ยงกันก็ให้สมควรคือว่าเฮ็ดไป เอาบุญนะว่าจังนะ
อืม ครับผม
เป็นผู้สร้างบุญคักเนาะ
<coughs> เกิดมา
งวดนี้
ชาติเดียวนี่ขอให้ทำบุญต่อเยอะๆจะได้อานิสงส์นะ
ครับ อ
สาธุ
ืมครับ
แต่ว่าก็งวดนี้ก็อยากให้พ่อโยมีโชคเนาะ
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นก็ อยาก สึกแล้วสิมาเฮ็ดหยังก่อค่ะให้ทางวัด
เมื่อถ้าสีบวช
โอ
งบ้ไป500,000
ป๊าดบ่แม่นหลังน้อยๆเด้อโบสถ์
โอ้
แล้ววันนี้มาเฮ็ดซุ้มประตูอีก500,000
หลังบักใหญ่ ป๊าดแต่คิดก็ได้บุญเลยเด้พ่อ
550,000 กว่าบาท อยากได้เงินก้อนนี้มาสร้างทำบุญ
อืม
อืม
เป็นกำลังสะ
เพิ่นกำลังสร้าง ถ้าสีโบสถ์
โอ้
งบไป ย่างต่ำสุด500,000
อ่า
อืม
สร้างซุ้มประตูนี่ประมาณ555,000
อืม
5,000 กว่าบาทนี่แหละ555,000 กว่าบาท อยากเฮ็ด อยากทำบุญ
เออ
ค่ะ
เขาวัดเขาว่าซอยศาลากลางประเลียน
คือ
ครับ
ผู้ใดที่หอยศอกหอยแขนมากก็บ่เป็นหยังถ้าเป็นจริงได้สิ่งละวันที่หนึ่ง
บ่อยาก
โอ
อื
้
ม
ถ้าถือมาบับใส่บ้านว่าโอ้ยขอของหอยศอกหอยแขนแน่
ครับ
ครับ
ขอกราบ หอย ที่ละหารังสินะทำบุญว่ามันเสียก็บ่ว่ากันแล้ว
อื ม
อืม
แต่บ่ได้ระบุ
ก็ ถือ
นะ
ว่าพ่อโยฝันดีนะครับผมฝัน
ครับผม
ค่ะ
เห็นรอ10เนาะพ่อโยเนาะ
ครับผม
ครับแล้วตัวเลขก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง
ก็เป็น 10 บ่แรง
ครับ
อ้าวอายุเพิ่นเด้ค่ะบ่
เอออายุ
รู้จักอายุบ่
เพื่อนเท่าไหร่ครับ
อายุเพิ่น60เท่าไหร่หมด70แล้วบ่
อืม
70บ่ค่ะ
อย่าลืมอายุนะครับผม
ทั้ง 70บ่เหรอ เพิ่นย่างมายิ้มใส่เฮาดิยิ้มย้ำแจ่มใส
โอ
อายุเพิ่นเท่าใด
67หรือ 76ฮึ
้
ยังอยู่บ่
67
ครับผมอายุ
อายุเพิ่น 67
รอ10 เนาะครับผมโอ้ฝันดีเด้เนี่ยพ่อโยฝันดีเด้เนี่ย
อ๋อหกประมาณ 67 เนาะ
67
ถือว่าฝันดีนะครับ
อ
ฝัน
ผมฝันื
รอ 10
ม
เห็น
เอ๊ะบ่เคย
ฝันดี
รอสิบ
ฝันเกี่ยวเพิ่นกับเสีย
เอาใส่อายุ
โอ
ครับ
นำแหน่เผื่อมาอายุแต่ว่า
้
เงือดอยู่เด้
คันอายุบ่ถูกจั่งใดก็ขออภัยเด้อค่ะ
โอ้เลขออกพ่อโยฝันตรงวันเลยมั้งครับ
ครับวันที่ 3 ออกจากวัน
วันที่3 เนาะ
อืม
ที่1ที่2ไม่มีอะไร
ครับ
วันที่3ฝัน
เอายังไงก็ให้ FC คอมเมนต์ดูนะ
ฝันเอ๊ะ
แต่ถ้าได้ 18 ล้านนี่พ่อโยสิมาท่าสี
ครับอายุเท่าไหร่เนาะ
ที่จ้างสร้างมาท่าสีโบสถ์
งบไปเท่าไหร่พ่อโยครับพ่อโย
อ่า
งบไว้อย่างน้อยสุดได้500,000
500,000ครับผม
อืม
สาธุครับผม
ถ้า 500,000 แล้วที่สร้างซุ้มประตูให้อีก
เสียนิรนามใจขึ้น เดี๋ยว สินั่งนำแม่นบ่
550,000 กว่าบาท
ครับผม
เออ
บ่เกินล้านกว่าบาท
อ่า
นั่นแหละ
เอาผู้ใด
ผมคิด
อืม
สาธุปูให้ลูกหลานเจอเด้อเป็นบุญยังกุศลให้ทำบุญทำกุศลเท่าแก่มาแล้วลูกหลานก็ได้
ครับ
อื
เกิดมายังรุ่นให้เป
ม
ครับ
็นสิ่งที่ประเสริฐ
ครับนี่ยังเราสู่ทำบุญมาได้เนาะพ่อเนาะครับผม
ที่ภาวนาไว้
ครับ
ให้ลูกหลานซื้อไว้แล้วล่ะ
ครับ
ให้ถือสาธุ
หาไปแล้ว
ครับผม
หาได้อยู่แม่นบ่ค่ะ
ต่อไปนี่ไปเสียได้ไหมเนี่ยเนาะ สิไปเสียได้ไหมนี่
พ่อยกให้เบิ่งแหน่
พ่อก็ยกให้ดูหน่อยครับผม
แต่ว่าอายุเพิ่นนี่คันบ่ถูกนี่ก็คอมเมนต์มา
นี่แหละ
พ่อ
เด้อค่ะ
อ่า
โอเค
ครับผม
ขอเป็นยังบุญยังกุศลไม่ท้อนก็ยังอยากทำบุญหลายเสียเท่าละ
อืม โอ้อยากทำบุญหลาย
<laughs> อยากทำบุญหลาย
อยากทำบุญหลาย
ครับ
อนุโมทนาสาธุ
อันนี้คือเลข
ในวัด
นำพ่อ
พ่อโยนะครับเนาะ
ในว่าสั่งเขา
เด้อ
เลขพ่อโยฝันเนาะ
ศาลาการบริเวณมาเลยร้องเพิ่นให้มากก็เฮ็ดให้เพิ่น70,000
แม่น
800101 ครับผม
แค่นี้แหละ ลูกก็ทำเหมือนว่างามสวยงามดี
ตัวเดิมนะพ่อเนาะ
ครับผม
ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับผม
ไม่เปลี่ยนแปลง
จากฝันจะพุ่นมาฝันเยอะเทียบ่พ่อโย
บ่
อืม
ผมมีจักเสียนอนอยู่ซื่อๆคือผู้บ่ตอด
ครับโอ
นิ่ง้เฉย
แสดงว่าเพิ่นให้แล้วนะครับ
อ่า
เป็นเจ้ามาทำงานนี้ในวัด ต่อไปต่อไป
ครับ
อืม
ไม่มีอะไร
อืม อืม
ครับผมครับผม
โอ้ ก็เป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
เป็นแนวทางเนาะพ่อโยเนาะมักกะจั่งตามบ่มักกะผ่าน
ครับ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 
หันมาทางพี่นะพ่อห
ไป
ครับ
ันมาพี่น้ำเนี่ย
ไปโยไปโยไปโย
เออหยุดหยุดนิ่ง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 
กำลัง ขยับขยับขยับไปเรื่อย
เออ เดี๋ยว FC ลายตาพ่อ
เอ
<laughs>
อนี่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 
800101ครับผม
ๆครับผม
800101
ตัดเล่นเนาะ
ได้เลยเนาะ
67นี่คืออายุนะฮะรอ10หรือว่า ผิดถูกยังไงเราก็ไม่รู้เนาะให้
เออ
FC คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมว่าอายุ รอ10อายุเท่าไหร่เนาะอันนี้เราก็ไม่รู้จริงๆครับผมไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
ทางช่องก็บ่แน่ใจต้องขอโทษขออภัย
ตั้งแต่
ให้ FC รู้จัก
นะฮะ
ก็เป็นแนวทางเนาะ
ครับผม ครับ
เป็นแนวทางเนาะพ่อโยผู้ใดมักนำพ่อเฮาก็พิจารณาได้คันบ่มักก็ผ่าน
ครับครับผม ครับเยี่ยมมาเบิ่งเอา
เป็นแนวทางเป็นความฝัน
แนวทางก็มีความเสี่ยงค่ะ
ครับเป็นความฝัน
ครับ
มาเนี่ยเด้เจ้าหน่อยสิมาเสียส้นเถ่าได้พี่น้อง
ยังก็เกิดขึ้นได้ครับ
อืม
อืม
ครับ
ไม่โชคไม่หมัน
แม่นทุกสิ่งอย่าง
ครับ
ขอบคุณ
ยังก็เกิดขึ้นได้อันครับครับ
พ่อโยครับพี่น้อง FC เนาะ
ครับผม
ครับ
เป็นแนวทางครับสวัสดีคร
ครับครับ
ส
ับ
ครับครับสวัสดีครับ
วัสดีครับผม อันนี้เป็นแนวทางของพ่อโยนะครับเด้อที่พ่อโยฝันครับผมที่ว่าพ่อโยฝันได้เลขตัวงวดนะครับฝันวันที่3นะครับได้800101ครับ17
ครับผมครับผม
มกราคม พ.ศ. 2566นะครับเด้อพี่น้อง FC มึงเอาเด้อครับเด้อพ่อโย <coughs> ฝาก ตอนไว้ซ้ำนี่นะครับเด้อแฟนคลับ FC ครับฝากไว้คลิปหน้านะครับเด้อสวัสดีครับงามๆครับผม